สวัสดีครับ คิดนิสสันนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาส่งมอบรถนะครับ ให้ลูกค้าคุณแพทนะครับ อ่า เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกลูกค้าหน่อยครับ สวัสดีครับ
สวยมากครับ
เป็นไงบ้างครับจัดไฟแนนซ์ยากไหมครับ เจอพี่กิ๊กที่ไหน
ไม่ยากเลยครับ ที่ขนาดรถติดเครดิตบูโรพี่กิ๊กยังจัดการให้ได้เรียบร้อยมาก สุดยอดจริงๆ
ขอบคุณมากนะครับ เรามาชมรถลูกค้ากันหน่อยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสเกิร์ตชุดอ่า drive หกแปดนะครับ อ่า นี่ครับ เรามาดูรอบคันกัน ตัวนี้ลูกค้าเลือกแม็กเองนะครับ เป็นแม็ก รูปดาว นะครับ อ่า เรามาดูภายในรถกันหน่อย นี่ครับ อืม นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังดำด้ายแดง นะครับ อ่า มาพร้อมผ้ายางนะครับ ลายกระดุม โอ้ย อันนี้คุณแพทมาจากที่ไหนครับ
นนทบุรีครับ
อ๋อ มาจากนนทบุรีเลยครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถนะครับ
ครับ
อยากให้คุณแพทแนะนำนิดนึง
Almera ตัวนี้นะครับ สวยจริงๆครับ แล้วก็ต้องเซลล์คนนี้เลยครับ สุดยอดมาก
ได้ครับที่นิสสันกรุงไทยพระรามสามนะครับ
ครับผม
ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ